ดีด้วยกายวาจาใจนี้ นอกจากจะเป็นฤกษ์ดีสุนัขขัตตัง เป็นมงคลดีสุมังคลัง เป็นความสว่างดีสุปภาตัง เป็นรุ่งหรือการลุกขึ้นที่ดี สุพุทธิตัง เป็นขณะดีสุขโน เป็นยามดีสุมุหุตโตแล้ว ยังเป็นการบูชาที่ดี สุยิตถังอีกด้วย สุยิตถัง การบูชาที่ดี การบูชามีสองอย่างสองแบบคืออามิสบูชา บูชาด้วยทรัพย์สินเงินทองข้าวของดอกไม้ธูปเทียน กับปฏิบัติบูชา บูชาด้วยการปฏิบัติดีปฏิบัติชอบตามคำสอนของพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าทรงสรรเสริญว่าปฏิบัติบูชาเป็นการบูชาที่ดี เป็นการบูชาที่เลิศ เป็นสุยิตถัง เพราะบูชาแล้วทำให้ผู้บูชามีความบริสุทธิ์กายวาจาใจ มีความสุขตามความปรารถนาขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า